สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับ มาชมพระเครื่องหลวงพ่อคูณกันครับ องค์นี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญหลักยอดนิยมของหลวงพ่อคูณอีกหนึ่งรุ่นนะครับ องค์นี้นะครับเป็นเหรียญสร้างกุฏิสงฆ์วัดสระแก้วปี 2517 นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ดูครับรายละเอียดเหรียญนะครับ สวยงามเดิมๆครับ สวยงามเดิมๆนะครับ ต่อโค้ดเต็มใบดีครับ มาดู ด้านหลังครับ นี่ครับ ด้านหลังเลข 5 นะครับ มีรอยแตกแบบนี้นะครับ เป็นบล็อก 5 แตกนั่นเองนะครับ นี่ครับ เป็นบล็อก 5 แตกนะครับ องค์นี้ สวยงาม นะครับ สวยงามสวยงามนะครับ องค์นี้ ก็สำหรับใครที่ มีแบบนี้นะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ ใครที่มีแบบนี้นะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ เหรียญสร้างกุฏิสงฆ์วัดสระแก้วปี 17 นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 เนื้อนะครับ เนื้อนวโลหะ แล้วก็เนื้อทองแดงนั่นเองนะครับ องค์นี้ก็ เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่ผมได้ทำการเช่ามานะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ